วันหนึ่งเราจะมีอย่างนี้บ้างไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลอง
อะไรลองไหนลองไหนลองลองลอง
อ่า
นี่ ก็มีก็มี
เห็นไหมเห็นไหมอ่ะไม่ยอมแพ้เลยนะ
โอเค
โอเคครับการ์ดลงไปรับเพื่อนข้างล่างครับ
ฮะ
ไม่ใช่
เอ้า
ไปรับบริจาค
อ๋อ ให้คนหล่อนะคะเดินเดินรับบริจาคเงินนะคะถ่ายรูปได้นะคะถ่ายรูปได้
อ่า
ครับอ่ะเดี๋ยวเราก่อนที่เรา จะไป เริ่มกิจกรรมกันภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันก่อนนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกว่าเรามาทำงานกันแล้วนะฮะวันนี้
ครับผม อ่าฮะ เดี๋ยว ปกติไม่ค่อยมีในเฟรมขอหน่อย
นับให้หน่อยได้ไหมครับ หนึ่งสอง เท่านี้ครับมันมีเท่านี้ อ่ะ
ใครคือคนเล่นคนแรกเหรอ
ใครจะเป็นคนเล่นคนแรกดีครับเดี๋ยวให้มาริวเป็นคนเล่นคนแรกแล้วกันนะครับ เนื่องจากงานในวันนี้นะครับผมเราไม่มีสคริปต์ครับพี่โบ๊ท
ครับผม
เราไม่รู้อะไรเลยนะครับผมเราจึงใช้ใจล้วนๆครับเพื่อมอบความสุขให้กับทุกคนภายในวันนี้ครับ
เย
อ่า
้ มอบเวทีมาริวเลยนะ
เรา อะไรนะครับ
มอบมาทีเอ้ยว่าเวทีให้มาริวเลยนะ โอเคไหม
โอเคอ่า
โอเคครับอ่ะมาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับผมหลบทางหน่อยฮะ
อ่าขอเสียงให้จูนหน่อยครับโอ้โห
น้องจูนครับผม พื้นสะเทือนกันเลยทีเดียว
งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันเอียงๆอ่ะเดี๋ยวน้องจูนก็จะขึ้นมาร่วมกิจกรรมพร้อมกับเราด้วยนะครับแต่ช่วงนี้มอบเวทีให้กับมาริวครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยว